เน็ตผมไม่ค่อยดีอย่างกระตุกครับใช่ อันนี้สามารถเอาไปแกล้งคนได้ด้วยนะคนนะ นี่ โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องคนชาว Fisch อีกครั้งครับผมนะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี พี่ก็เลยมา นี่เลยครับผม พี่ซื้อกล่องเหยื่อมา 2,024 อัน พี่จะลองเปิดดูว่าจะคุ้มไหม เราจะได้ของคืนคุ้มไหมครับผมนะ กับการที่เราซื้อกล่องเหยื่อสุลต่านนะครับผมนะ ใช่ กล่องนี้ก็ราคาอยู่ที่ 600 ซีในเกมนะทุกคนนะ แต่ทำไมเวลาถือมันตลกจังนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นอวตารใหม่ที่พี่ไปจัดมาทุกคนนะ พี่เลิกเกย์ทุกคนนะ เมื่อก่อนพี่จะใช้ตัวละครผู้หญิงไงแล้วก็ทำเสียงมาปันๆหน่อยนะโอเคนะคลิปนี้ก็จะเป็นเสียงปกติกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าจะได้อะไรบ้างนะทุกคนมาดูกัน ปั๊บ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 อุ้ยมันได้ของดีเหมือนกันนะ มันได้ truffle worm แล้วก็ได้ coral นะครับผมที่พี่ชอบใช้นะ มันก็ได้กุ้งด้วยนะ ดูคนมีกุ้งกลางคืนด้วย ส่วนใหญ่จะออกเป็นในส่วนของสีทองนะทุกคนนะ เป็นเหยื่อเทพอ่ะเขาเรียกว่าเหยื่อเทพ นะ แล้วก็ได้พวก rapid ด้วยนะไอที่เป็นเหยื่อที่ตกเร็วครับผมนะเหยื่อไอที่ rapid นะครับ rapid อะไรสักอย่างเนี่ยนะมันจะเป็นเหยื่อที่ทำให้ เอาไป combo กับเบ็ดไหนก็แบบมันเร็วอ่ะใช่ พี่จะลองแบบปิดกล้องกดนะดูนะ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะขึ้นรัวมากทุกคนดูดิเนี่ย โอ้โหแบบเป็นเหมือนแบบมีพลังงานบางอย่างบนหัวเรา ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเสียงอะไร โอ้ใครไม่รู้มาทำอะไรบนหัวไม่รู้ พี่ต้องเปลี่ยนที่ก่อนนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมหนี FC มาเปิดตรงนี้นะทุกคนเมื่อกี้ FC อยู่นะเดี๋ยวว่าดวงผมจะไม่ค่อยดีนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกดจดไปตรงนี้กันเนาะ นี่กดรัวๆไปเลย ไม่มีใครอยู่แล้ว ดูดิวิตัวสอนฟอนต์ขึ้นสวยมากคนดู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  ดูดิ คนดูดิโหฟอนต์มันขึ้นสวยมากอ่ะ โอ้ นะถ้าเราเปิดออกมานะครับเห็นไหมเราจะได้แบบเงินเยอะมากเลยทุกคนจริงไม่ใช่เงินจริงๆมันขาดทุนนะทุกคนนะเราซื้อ600ใช่ป่ะแล้วเงินเราขึ้นแค่200นะถือว่าขาดทุนนะทุกคนนะแต่ว่าเราไม่ขาดทุนเพราะว่าเราจะเอาเหยื่อไงทุกคนเข้าใจไหมนี่หมดไป หลายร้อยนะทุกคน เราจะเปิดให้แบบ เหลือแค่ไม่กี่อันแล้วกันเนาะเปิดไปเลยรัวๆดูซิว่าที่เราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยคุ้มไหม คือกล่องละ600ทุกคนนะแต่ว่าเราได้คืนกลับมาบางอันก็400เห็นไหม ได้คืนมา400บางอันได้เป็นเหยื่อมาทุกคน ได้เป็นกล่องเหยื่อ กล่องเหยื่อก็ต้องได้เยอะเย้ยใครมาตกใจหมดเลย คนพี่จะ ลองกดอย่างนี้กันนี่กดใส่เขานี่ไงมีออร่ามีออร่าแต่กดใส่เขาเลยฮะนี่เขาก็จะงงว่าเฮ้ยหนังสือตัวหนังสืออะไรขึ้นมา เขาอาจจะแหลกก็ได้นะคนนะเงี้ย แบบนี้เนาะเห็นไหม ถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะแหลกนะครับผมว่าถ้าเป็นมือถือน่าจะแหลกอยู่ นี่ก็เหลือแค่700อันแล้วทุกคนดู ป่ะ ถ้าน้องพี่บอกเลยว่าถ้าน้องเปิดไอ้กล่องเนี้ยหาตังค์พี่บอกเลยไม่คุ้มครับขาดทุนครับขาดทุนย่อยยับฮะกล่องเนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้กำไรคืนอยู่แล้วไงเพราะมันคือ600ไง มันขาดทุนแค่ไม่เท่าไหร่เพราะบางทีมันได้เนี่ย473ก็ถือว่าดีนะ กันมันเขากันเกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไงวันนี้ก็เลยมาสุ่มกองเหยื่อเล่น ไปฮะไปกันต่อ ไปกันต่อฮะยาวๆเลย เน็ตผมไม่ค่อยดีอย่างกระตุก <laughs> ก็บอกว่านะเน็ตผมไม่ค่อยดีอย่างกระตุกครับใช่อันนี้สามารถเอาไปแกล้งคนได้ด้วยนะคนนะ นี่ โดนพลังกองเหยื่อเข้าไป ไปพลังกองเหยื่ออ้าวหมดแล้วทุกคนพลังกองเหยื่อหมดนะทุกคน อันนี้คือเป็นวิธีการเกรียนคนอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเป็นวิธีการที่เสียตังค์นะทุกคนก็มีอีกวิธีหนึ่งครับการเกรียนคนนะฮะ นะทุกคน ใครๆก็รู้จักมันก็คือการเป่าหอยใส่เขาก็เลยเดี๋ยวเราจะไปเป่าหอยใส่เขา เป่าหอยใส่เขา ปั๊บเนี่ยมันเป็น warp หมู่นะทุกคนนะไอ้หอยอันเนี้ย พี่ก็นึกว่ามันเป็น warp เดี่ยวนะทุกคนถ้าพวกเราไปปล่อยแบบไปปล่อยหอยใส่แบบ คนที่กำลังแบบเอาเบ็ดแบบเทพๆอยู่อย่างเงี้ยเราไปกดใส่ป๊อกเข้าไปปุ๊บพอเขาเข้าไปโดนคือเรียบร้อยเลยครับกลับบ้านเลยครับผมเพราะว่าเขาแบบ เขา save อยู่ที่เมืองหนึ่งใช่ป่ะแล้วพี่ไปเป่าหอยใส่เขาตรงที่เขาอยู่ไทยเดนนะเขาก็กลับไปเมืองหนึ่งเลยเขาก็คงด่าพ่อพี่แล้วน้องทุกคน ก็ทุกคนก็อย่าไปทำแล้วกันเนาะก็ไว้แกล้งเพื่อนนะได้อยู่แต่ว่าอย่าไปแกล้งคนที่เราไม่รู้จักนะครับอาจจะโดนด่าแบบฟ้าเธอได้นะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ไปดูที่ว่า เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราสุ่มไปทั้งหมดเนี่ยเราได้เกาะเราได้เหยื่ออะไรมาดีๆบ้างเดี๋ยวเราเปิดกระเป๋าดูกันทุกคน โอ้ไม่รู้ว่าได้เกี่ยวกับโดนัทด้วยมั้ยโดนัทได้มา เดี๋ยวดูที่ว่าได้อะไรบ้างนี่ได้กุ้งกลางคืนมาทุกคน900ตัว ได้ deep coral มา800อัน ได้ ไอ coral ธรรมดาสีชมพูมาอยู่ที่1,300นะทุกคนนะกดไป เรากดไป2024นะกดไปตามปีเลยนะ ที่ได้ก้อนนี้มาด้วยนี่หนอนทัฟเฟอร์ได้1,000ได้มาอย่างเยอะมากทุกคนดูดิเต็มหมดเลยกดไป2,000นี่ได้นี่มา3,000เลยเหรอ แสดงว่าเกลือเนี่ยได้พวกนี้มาเยอะคือเกลือนะทุกคน นี่พี่ชอบใช้เหยื่อนี้ครับทุกคนเหยื่อเนี้ยพอเวลาบวกกับเบ็ด ไหนที่มัน ล่อปลาช้านะครับมันจะเร็วครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเราจะเสีย การควบคุมของเบ็ดไปครับโดนลบ RES ไปครับเสีย 15% นะแล้วถามว่าเร็วไหมเร็วสุดเลยฮะใช่เวลาเราพูดเราอยากหาตังค์ด้วยเบ็ดออโรราอย่างเงี้ยใช่ไหม เราอยากหาตังค์ด้วยเบ็ดออโรราก็ใส่เหยื่อนี้ไปฮะเราตกปลาใช่ป่ะดู เห็นป่ะมันจะติดเร็ววะทุกคน เพราะเราใส่ Aurora of Hasty อยู่นะทุกคน มันก็เลยทำให้เราเร็วฮะแล้วสมมติว่าเราไม่ใส่เหยื่อนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ให้ดู สมมติว่าเราไม่มีเหยื่อนี้นะเราไม่ใส่เหยื่อนี้เอาออกก่อน ใส่อื่นดูนะพี่ไม่ใส่นะ ป่ะ มันก็จะต้องเขย่าอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเมื่อกี้ใส่คือ35คือไวมากนะเห็นป่ะเนี่ยพอเราเอ้ยนั่นปลาหรือคน จะเป็นคนนะทุกคนบ้านเนี่ยเราไม่มีเหยื่อนะเห็นป่ะ มันก็จะช้าแต่ถ้าน้องอยากเล่นแบบ safe safe นะครับแนะนำเหยื่อสาหร่ายฮะเพราะว่า เหยื่อสาหร่ายเนี่ยมันจะมีเรื่องของการspeed เห็นป่ะ speed 20แล้วก็ RS 10แล้วก็มีค่า lucky นิดหน่อยฮะเราจะใช้ดูนะว่าต่างจากไอเหยื่อแมลงแค่ไหนฮะ นะ นี่คือเหยื่อแมลงคือเท่าไหร่35ใช่ป่ะคือลงไปปุ๊บติดเลยแต่เนี้ย20เห็นป่ะมันก็จะติดช้าหน่อย แต่ว่ามันจะกันปลาดีดด้วยไงเขาจะว่ากันปลาดีดด้วยปลาจะไม่ค่อยดีดไอ้ที่เป็นรูปปลาอยู่ตัวในดอกขาวๆก็คือปลานะทุกคนนะปลามันก็จะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ เนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามุติว่าน้องๆคิดว่าน้องเป็นแบบสาย safe จัดเลยนะพี่แนะนำให้ไปเล่นเหยื่อนี้ฮะ เหยื่อพวกเนี้ยเนี่ยเหยื่อโคโลเป็นเหยื่อสุลต่านนะสองอันเนี้ยนะถ้าสุลต่านจะเป็นอันนี้ฮะเพราะว่าอันเนี้ยจะกันดีด50ครับ แล้วก็ถึงมันจะติดลบค่า lucky ใช่ป่ะน้องแต่สุลต่านน่ะเขาไม่สุดแค่นั้นไงสุลต่านเขาจะใช้โทเทมด้วยฮะนี่เขาจะใช้โทเทมตลอดเวลานะ สุลต่านเขาจะใช้โทเทมตัวนี้ตลอดเวลาครับผมก็เป็น เหยื่อสุลต่านบวกกับ buff คูณ6แล้วก็ใช้เบ็ดออร่าเพื่อหาตังค์นะทุกคน ใช่ถ้าที่พี่ไปเห็นมานะสุลต่านเขาจะใช้แบบ เหยื่อเทพอ่ะทุกคนเหยื่อเทพไปเลยนะทุกคนนะเขาจะแบบ เน้นตกช้าครับแต่ว่าแบบมันไม่ดีดอะครับทุกคนเห็นป่ะปลามันจะนิ่งอะ ปลามันจะไม่ค่อยต่อต้านเราไงอะไรประมาณนี้นะ ถ้าวันไหนวันหนึ่งน้องเป็นสุลต่านแล้วน้องก็สามารถใช้มันได้นะทุกคนนะ เห็นไหม ก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรทุกคนนะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้เหยื่อต่างๆให้ทุกคนด้วยนะก็จริงๆนะถามว่าเหยื่อน้อง สำคัญไหมไอ้ทุกตามหนังสืออย่างเงี้ย สมมติว่าน้องไม่จับ serpent ใช่ไหม specter serpent เนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องใช้ เหยื่อ tougher worm ใช่ไหมไอ้หนอนกับสภาพอากาศเคลียร์แล้วก็ตอนกลางคืนแต่ว่าถ้าน้องเป็นสุลต่านนะครับ item aurora ครับสามารถหักล้างได้ทุก สถานะเลยนะเพราะว่าออร่าเนี่ยมันเป็นกลางคืนอยู่แล้วไงแล้วก็อันนี้คือไม่ต้องสนใจเหยื่อครับนะเราใช้เหยื่อ deep coral ไปเลยครับแล้วก็กดออโรราครับยังไงก็ได้อยู่แล้วไอ้หนอนตัวเมื่อกี้นะใช่เพราะแต่ว่าออโรรามันเสียอย่างหนึ่งคือมันแพงครับทุกคนนะ500,000นะโอเคไหมทุกคนก็ใครที่อยากเล่นกับพี่นะครับก็มาเล่นได้ใน live stream เนาะก็เดี๋ยว stream ตอนช่วงประมาณ 6 โมงเย็นแล้วกันนะทุกคนอย่าลืมมาดู live stream พี่ด้วยกันนะโอเคนะเพราะว่าตอนนี้ช่องทางที่ต่อของพี่โดนแบนนะผมนะโดนแบน2กระทงแล้วนะฮะทุกคนนะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีฮะ